แล้วต้องถ่ายชื่อเพลงให้ถูก
แล้วก็ถ่ายชื่อเพลงให้ถูกกติกาเหมือนเดิมเลยครับ คือจริงๆปกติเกมนี้เราจะเล่นในแค่คนละ3เพลงแต่น้องๆมาปุ๊บพี่จัดให้คนละ5เพลงเลย
ใช่เพราะว่าเราดูแล้วน่าจะเก่งมาก
ใช่
เอาละยิ่งเป็นคนแม่นเนื้ออยู่ด้วย
มีทั้งหมด10เพลง
ครับ
แบ่ง5สลับกันทาย
เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
เหมือนเมื่อกี้เลย
สลับกันเล่นนะ
โดยกติกานี้เรามีจับเวลาไหมครับพี่มิ้นเหมือนเดิมไหม
มี เราให้แค่นาทีครึ่งก็พอมั้งต่อคนเนาะ
โอ้ยจริงเหรอ
ได้ไหมได้ไหมหรือว่าต้องสองเหมือนเดิม
นาทีครึ่ง
โอเค
ต้าห์อู๋ challenge
พี่ท้าทายอำนาจมืดซะแล้ว
เพราะว่าเปิดแผ่นมาร้องยังไงนะครับ
ไม่แต่ว่า
น้องๆร้องได้
เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักแน่ๆค่ะ
รู้จักแน่ๆ
ไม่มีดินดอนสามเหลี่ยมละ
โอเค ใครจะเริ่มก่อนครับ
เดี๋ยวเอาเรื่องก่อนบ้าง
โอเคเอาแล้ว
ดูสิว่า
เขามีความเป็นผู้นำนะเขาเลือกเลย
เขาเลือกให้เลยนะ
เขาเลือกเลย
อย่าลืมนะ
โอเค
ฮือฮือฮือนะ
คือนะระวังตกเวทีด้วยลูกอ่ะโอเค
โอเค
พร้อมแล้วนะ1 2 3
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เฮ้ย
โอ้โห ตายแล้วร้องไงอ๋อ
สงสัยต้อง2 นาทีครับ
เ
เมื่อไรที่อยู่ใกล้เธอ
<laughs>
วาดไว้
วาดไว้
โอ้โห ไม่ค่อยได้ฟังนะ
คิดออกพอดีเลย เอาเฮ้ย
ไม่รู้แต่ อะไรวะ
ครับ
โอ้
ส่งยังแบ๊
โอ้โหจะโอ้โหกี่นาทีคือโอ้โหตายแล้ววาดไว้ยังไงแล้วนะ
1 นาที 7 วินาที
สุดยอด
ไม่รู้ตรงคีย์เท่าไหร่แต่ใบ้ใหญ่มาก ถือว่าทำได้ดีฮะ
แล้วฝั่งนี้คือช่วยสุดตัวมากได้ยินเสียงตะโกนมาตลอดเลยนะคะ
เลยนะครับเนี่ย
ใช่แต่เมื่อกี้ออฟโรดทำได้ดีมากพี่เข้าข้างเราเต็มที่แล้วตอนนี้
แหมคือเดินเข้ามาปุ๊บแบบบอกเลยนะว่าต้องร้องยังไงเมื่อกี้ว่าช่วยเต็มที่มาก
อ่ะ
ยอดครับ
เดี๋ยวต้องดูตาอู่บ้างแล้วว่าจะได้ไหมฮะ
มา
เลย
ครับ
ตรงบอกไม่รู้แต่ใหญ่ต้องได้ต้อง
ได้ครับ
โอเค
ระวังตกเวทีเหมือนเดิมค่ะขยับ
น้องๆขยับมานิดนึงพี่เสียวมากเลยน้องอยู่ชิดขอบมาก
1 2 3
พูดไม่คิด
ถูกครับ
เดี๋ยวแล้ว
อันหนึ่งสองสามเพลงอะไรนะ
เป็นเพียพื้นเดียวหรือเปล่าไอ้ก็กูปีแล้ว
เออถูกต้อง
ผมกำลังนึกชื่อเพลงอยู่ เป็นเรื่องใหญ่ จีจ้า
จีจ้า
คุกเข่า
ถูกต้อง
ชัดมาก
เดี๋ยวไม่ตอบเลยนะ
โอ้ย
อันนี้ไม่ต้องร้องมาก็แค่นี้ก็รู้
ไม่ คือยังไม่ได้ร้องเลยท่ามาแล้วไงท่ามาก่อนนะ
แล้วคือเดี๋ยวจบเลย
โอเค
ใช้เวลาไปทั้งหมด
โอ๊ย
47 วินาที เฮ้ย
เฮ้ยเขาทำได้จริงอ่ะที่เขาขอแค่นาทีครึ่งเนี่ยก็คือแบบจริงๆนะแค่นาทีเดียวก็อยู่แล้วนะจริงเนี่ย
เวลาเราเอาเกมนี้มาเล่นกับนักร้องไง
จริง
ใช่ไหม แต่ตอนที่เล่นกับคนที่ไม่ใช่นักร้องก็สนุกอีกแบบนะเอ๊ะร้องอะไรวะ พี่มิ้นอยากลองไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ห้ามเลยไม่บอกว่าเก่งมากเอาให้ทำมือผ่าน
คือที่เก่งกว่าคือแบบทุกคนแบบใบ้กันสุดๆนะ
ไว
คือแบบว่าคือแรกนี่ตอบได้แล้วคือฟังเพลงทุกวันแน่ๆค่ะแก๊งเนี้ย
แล้วฝั่งนี้นะผมบอกเลยนะไม่บอกชื่อเพลงนะร้องเพลง
ร้องออกมาเลย
ร้องมาก่อนเลย
แต่ว่าพี่ๆทีมงานอยู่อ่ะ พี่มิ้นเห็นตะโกนตลอดเลยนะ แบบว่าแบบพร้อม
สนุก
แบบช่วย
สนุก
พร้อมช่วยพร้อมช่วยโหมันเลยแบบเก่งจริงค่ะ
ตบมือให้ทุกคนนะ ไม่ได้เล่นกันสองคนเล่นกันทุกคนเลย
ใช่ก็เหมือนดูหนังไม่ได้ดูสองคนเราดูกันทั้งโรงเลย
ใช่
โอเคเพราะฉะนั้น
โอเค
เล่นกันไปแล้วสองคน
สองแล้ว
เนาะแต่ว่าเรา มาเล่นกับแฟนๆบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่
แฟนๆสตรีมมิ่งแล้วนี่เพราะฉะนั้นเกมต่อไปค่ะจะให้แฟนๆได้ขึ้นมาเล่น
ไม่ได้ดูหนัง
กับน้องๆเนาะโดยที่จะแบ่งทีมกันด้วยก็จะมีทีมหนึ่งเป็นทีมของต้าห์อู๋อีกทีมหนึ่งเป็นทีมของออฟโรดนะคะใครจะได้มาอยู่ทีมไหนก็เดี๋ยวให้น้องเลือกโดยการ
อ๋อนี่คือ
จับฉลาก
อันนี้จะเป็นเลขที่นั่งฮะที่ทุกคนนั่งอยู่นะครับ
ทีมละ5คนค่ะ
ทีมละ5คนนะเดี๋ยว ออฟโรดจับมา5ใบครับจับไว้ก่อนเลยนะครับ5ใบเลย
วันนี้ถ้าใครไม่ได้สมหวังกับวันที่16นะคะก็มาลุ้นกันต่อในวันนี้
5ใบ สอง
พี่อยากถูกหวยเกมนี้
เกินเราเก็บครับยังไม่ได้เปิดนะฮะยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดสามารถคืนได้ค่ะ
ผีเสื้อตัวขาดขึ้น
5ใบเหมือนกันครับ
แฟนๆบอกเขย่าหน่อย
แล้วแถวอะไรอะแป๊บนึงขอดูก่อนแถว S
5ใบนะครับ
เดี๋ยวเริ่ม
เกินไหม
ออฟโรดก่อนเลยก็ได้ครับ
ขาดใบหนึ่งเหรอครับ
ออฟโรดจับได้เบอร์อะไรบ้าง
โอเคให้ออฟโรดประกาศเลย
จับได้ เบอร์แรกนะครับผม S19 ครับผม
SF19 ค่ะ S สิงคโปร์ค่ะ
S19 ครับ
S ครับ
S19 อยู่ไหนเอ่
ยา
ยโอเค
มานี่เลยมานี่เลยฝั่งนี้เลย
มาอยู่ทีมออฟโรดนะคะเดี๋ยวมาหาที่ทีมงานด้านนี้นะคะ
บอกเลย
ต่อได้เลยค่ะ
ใครมาอยู่ฝั่งผมดวงสู้ชีวิตทุกคน
มาเถอะ นี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเหรอฮะ
ตัวแทนหมู่บ้านสวัสดีครับ
อ๋อ โอเคต่อเลยครับ
ส่วน ใครมาอยู่ฝั่งผมผมไม่เคยแพ้เลย
มาด้านนี้เลยค่ะ
ไอ้นี่เลยครับผม H8
H8 ครับ
H ฮ่องกงค่ะ H
H8
H
ฮ่องกง 8
ครับ
ฮ่องกง
ค่ะ
อยู่ไหมจ๊ะยกมือหน่อย
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหม
H8
ไม่อยู่
ไม่อยู่จริงเปล่า
โอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวได้จับใหม่
เราไม่อยู่โอเค
จับไป
เดี๋ยวมาจับใหม่แต่
เดี๋ยว
เห็นไหม
นี่ไปต่อครับ
ประกาศ
แค่จับก็สู้ชีวิตละ
น่ารัก
ขอบคุณครับ
แล้วก็ยังแถวเดิมนะ
ต่อไป H11
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
S11
H ฮ่องกง11ค่ะ
มีไหมครับ
มีแล้วโอเค
มาเลย
มาเลยมาเลย ทีมสู้ชีวิต
คนที่3ครับ
X ครับ X14 ครับ
X C Lock อะค่ะ
X14 แถวหน้าเลย
อ๋อข้างหน้าสุดเลย
ว้า
อุ้ย
เอาแล้วถือใบพัดเอารอด้วยเห็นไหมสู้ชีวิต
คนแบบที่โดนพี่แคนแซว
เธอจะมาเขินบนเวทีหรือเปล่าอ่ะ
ขอบคุณครับ
มาต่อเลย
นี่ยังไม่บอกนะว่าเกมอะไรเนี่ย
คนที่4ครับ
คนที่4ครับ M ครับ
M ฮะ
M21 ครับ21
M21 ครับ
M Mission ค่ะ Mission M21
มีไหมครับ อยู่ไหม M21
M อยู่
โอเค
มาแล้ว
ค่ะโอเคแล้วคนสุดท้ายครับออฟโรดจับเพิ่มอัน
คนสุดท้ายนะครับ
จับใหม่อันหนึ่งนะ
พี่อยากอยู่ทีมโอนะลูก
อยากได้แถวไหนนะคะ มีใคร X วิเสียง X มาดูซิว่า X จะมาไหม
แถว S
ไม่ใช่แล้ว C ครับผม C13 ครับ
โอ้ข้างบนเลยค่ะ C Cat 13ค่ะอู้ดีมากเก่งมาก
ว้าว
จับกระจายมากมาพี่เต้า
โอ้โห
อู่บ้างครับ
สุดยอด
สวัสดีครับ
งั้นทีมออฟโรดครบแล้วนะ โอเคค่ะต้าอู่ครับ
ต่อไปทีมพี่ต้าอู่นะครับ S ครับ Severus
โอ้โห เขาไม่ S สิงคโปร์นะเขา S เซเวอรัส
เมื่อกี้ยืนคิดเลยอ่ะ
ยืนคิดเลยว่าจะเอาอะไรให้แตกต่าง
ใช่ ใช่ครับ S Severus 10ครับ
10 S10 อยู่ไหน มีไหมครับ
ต้องมีแล้วแหละเสียงดังมากเมื่อกี้มาเลย
โอเค
S อีกสักอัน
ต่อไปนะครับ
ต่อไป Q Quarantine 10ครับ
อ่ะตอนเนี้ย
Q10
นอกจากลุ้นแล้วอ่ะเราลุ้นว่าเขาจะพูดศัพท์อะไร
อุ้ย มีครับ
ครับ
Q Quarter 14ครับ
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 โอ้โห
มาเยอะไหมมาไหม Q14 อยู่ไหมคะอยู่นะคะโอเคค่ะต่อค่ะ
โอ้เราจะมีดวงให้กันไหม
พี่ลุ้นเลยเนี่ยพี่จะได้คำอะไรต่อไปเนี่ย เอาแล้วเอาอะไรดีวะ
คิดไม่ทันครับพี่
อ่ะแล้ว
R ครับ
เอ้า
Radio 7ครับ
โอ้ย
R7 ค่ะ
อะไรโดนไฟช็อตเหรอครับ
อยู่แน่ๆเพราะดูจากเสียงแล้ว
อ๋
หนูคิดดังมากลูก
เขามีปุ่ม
อไม่น่าใช่ครับ
ต่อค่ะต่อได้เลยครับ
อ๋อเพื่อนเหยียบเท้าเมื่อกี้
W ครับ
W ค่ะ
We love each other ครับ8ครับ8
ฮะ
W8 อยู่ไหมคะ
W8 อ๋ออยู่ด้านหน้าเลยโอเค
โอเค ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วเนาะ
ของพี่ต้าห์อู๋ครบทุกคนเลยโอเคงั้นเดี๋ยวอธิบายเกมก่อน
อ่า
โอเค
ที่ทุกคนจะขึ้นมาเล่นกับเราค่ะ
โอเค
เกมนี้ครับต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของทั้ง5 คนนะครับ2คนนี้จะต้องแข่งกันเองแล้วจะต้องเป็นคนทาย
เกินไปปะ
เดี๋ยว5คนนั้นเนี่ยจะขึ้นมาบนเวทีครับแต่ละคนจะมีบอร์ดของตัวเองเพื่อที่จะวาดรูปฮะ
ว้าว
คืออย่างนี้คนแรกเนี่ยจะได้รับโจทย์จากทีมงานของเรานะครับจะเป็นหนัง2เรื่อง เรื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็น Marvel
ดิสนีย์
ดิสนีย์เรื่องหนึ่งแล้วก็ Marvel เรื่องหนึ่งเขาเนี่ยพอรู้ว่าเป็นหนังเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะต้องใช้จินตนาการในการวาดภาพ
พวกเราไม่มีบุญค่ะ
เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือหนังเรื่องอะไร
โอเค
หลังจากเขาวาดเสร็จปุ๊บ
ถือมาได้แล้วกัน
เขาก็จะหันมาหาคนต่อมาคนต่อมาก็ต้องถ่ายทอดเรื่องราวคนแรกมาเรื่อยๆทั้งหมด5คนเหมือนเกมโซนนะแล้วสุดท้ายคนสุดท้ายก็จะโชว์ภาพให้น้องๆดูน้องก็ต้องทายให้ได้ว่านี่คือหนังเรื่องอะไร
อ๋อ
แต่ว่าเราจำกัดให้ง่ายแล้วก็คือเรื่องหนึ่งเป็นดิสนีย์แน่ๆอีก
เขามีดวงกับอู่จริงๆว่ะ
ใช่
เรื่องหนึ่งคือมาเวลแน่ๆซึ่ง
อ่า
ซึ่งเวลาในการวาด
ได้ข่าวว่าสองคนเนี้ยชอบดูดิสนีย์มาเวลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
ผม สมัครรายปีดิสนีย์อยู่เลยฮะ
เกมอันนี้เกมอะไรนะ
เออ
ใช่เขากำลังจะเป็น2499แล้วด้วย
อุ๊ยตรงนั้นนะ
ใช่ผมติดตามตลอดผมรอดูตลอดที่บ้านนะครับ
ติดตามด้วย ซึ่งคนที่วาดเนี่ยให้เวลาเท่าไหร่นะ
คนละ15วิค่ะ
15วิ
15 วิ
แต่ว่าต้องวาดสองเรื่องให้เสร็จภายใน15วินะเพราะนั้นมันจะยากตรงนี้เนี่ยแหละ
ว้าว อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องเดาใจให้ถูกว่าแฟนคลับวาดอะไรมาให้เรา
พี่พูดเลยว่า ทุกครั้งที่เล่นมาเนี่ยสารคนแรกกับคนสุดท้ายเนี่ยเหมือนมาคนละงานกันนะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เขาจะมีฝีมือขนาดไหนนะครับ
เข้าใจแล้ว
แล้วก็การตัดสินก็คือต้าอู่หรือออฟโรดใครใช้เวลาน้อยกว่ากันคนนั้นชนะ
โอเค
โอเคเพราะฉะนั้นเข้าใจกติกานะ
ใครจะเริ่มก่อนฮะใครเริ่มก่อน
โอเค ออฟโรดก่อนเพราะว่าทีมออฟโรดครบก่อน
ออฟโรดก่อน โอเคได้ครับ
โอเค
ได้เลยครับมา
นั้นต้าห์อู๋ออฟโรดเชิญทางนี้ครับอยู่ด้วยกันเลย
งั้นทีมออฟโรดเชิญข้างบนเลยค่ะ
หนูโดนอีกแล้ว
มาครับผมเชื่อมั่นมา
ออฟโรดอยู่ฝั่งนู้นเลย
คนไหนคนแรกครับคนแรกที่จะรับโจทย์ทีมงานใช่ไหมครับคนแรกอยู่ฝั่งโน้นเลยแล้วก็ตวัดมา
นี่ งั้นอยู่ด้านนี้เลยค่ะ แสดงว่าถ้ายกมือเป็นคนแรกแสดงว่าต้องวาดรูปเก่งใช่ไหมคะ
เกรด2
ศิลปะเกรด2คณิตเกรด 3
สบายใจแล้ว
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ศิลปะเกรด 2
You and me ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่โอเค
โอเคอาจจะกระจายมาด้านนี้นิดนึงนะครับ
ก็สื่อ
แล้วหันหน้าไปด้านนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเรียกโอเค
โทษทีนะครับ
ขยับขึ้นมาข้างหน้าค่ะ
แรงเกิน
โอเค
เดี๋ยวนะ โอ้
คนนี้ก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าจะได้จ้องหน้าสองหนุ่มนานหน่อย เอ้ยแต่ความกดดันอยู่ที่เรานะโอเค
โอเคพร้อมนะคะ
พร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมแล้วเริ่ม
เลิศเกิน
โอ้โห
เอามา
Last Jedi แน่
รู้แล้ว
เราได้เกรด2จริงเหรอ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ไม่หนึ่งแน่นะ
หมดเวลา
จะทำได้ไหม
โอเค เดี๋ยวมาพร้อมนะคะหันมาก่อนเลยค่ะโอเค
โอเค เอานะ หันมาก่อนเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณ
ดูรูปแล้ว
จะทำได้ไหม
1 2 3 เริ่ม
ไป
ทำได้หรือเปล่า
เนี่ยทางลอกตาม
วาดเลยค่ะวาดเร็ววาดเร็ววาดเร็ว
จะทำได้ไหม
เอาให้เหมือนนะฮะน้อง
ทำได้หรือเปล่า ช้าช้าช้า เอารถแอบดูไลฟ์ไม่ได้
เอาลองทำเหมือนกัน
อ๋อ ไม่มี
หมดเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ
อ่ะเตรียมตัวนะ
อ้าว หันมานะ
เอาละ
หันมาเลย 1 2 3 อ่ะดู
1 2 3 เริ่ม
อ่ะ
เร็ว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 
พี่ว่า เทคโน
หันมาปุ๊บบอกคำแรกเลยอุ้ยตาย
อันนึงยังเป็นมาเวลอยู่นะ ยังมีเวลาอีกนิดนึงเร็ว ใช่ หมดเวลาโอเคพร้อมนะคะ1 2 3เริ่ม
เขาทายกี่เรื่อง
เมื่อกี้
อันนึงเป็นมาเวลนะอันนึงเป็นดิสนีย์
แอบพิมพ์ของเพื่อนๆไปเป็นไงบ้าง
โอเค
อันนึงเป็นดิสนีย์อันนึงเป็นดิสนีย์
เนี่ย มีแพนเค้กด้วยนะ
ไม่ได้หรอก
อันนี้ จะเติมอีกนิดนึงไหม
เฮ้ยอย่าปั่นอย่าปั่น
มั่นใจไหมยังมีเวลาอยู่หนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้สองอาจจะตอบถูกก็ได้
หมดเวลา
โอ้โห
มา
โอเค
โอ้ตายแล้วอะไรวะเนี่ย
มาค่ะคนสุดท้าย 1 2 3เริ่ม ดิสนีย์นึกไว้ดิสนีย์เรื่องอะไร
อ๋อ
อีกเรื่องหนึ่งมาเวลมาเวล
คาถาของปู่
มาเวลเร็ววาดก่อนเร็วจะหมดเวลาแล้วเร็ววาดไปก่อนวาดไปก่อนวาดไปก่อน หมดเวลา โอเค
อ๋อ
โอเคเอาเลยพร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 เริ่ม
กัปตันอเมริกา
เฮ้ยถูก
ใช่ครับกับอะไร
อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหม
ดิสนีย์
ดิสนีย์ด้วยเหรออ๋อมีสองฝั่งเหรอ
ใช่
โอ้โหตายแล้ว
ไม่กี่นะ
อีโต้ชัดๆถือมีด
อะไรอ่ะ
อ่ะอันเนี้ยมาเวลผ่านไปแล้วกัปตันอเมริกาอันเนี้ยดิสนีย์แต่ที่เหลือยังห้ามโชว์รูปนะที่เหลือยังห้ามโชว์รูปนะคะ
ธง ครับ ลิ
ดิสนีย์อ่ะพี่ว่าพูดทุกเรื่องที่เคยดูดิสนีย์มาเพราะว่าถ้าดูจากรูปแล้วไม่น่าจะรู้
คิดว่าทิงเกอร์เบล
โอ้โห Little Mermaid
เฮ้ยถูก
เอ้ยถูก
ถูกเหรอ
<laughs>
เอ้ยตบมือด้วยอ่ะ
แป๊บนึง มาเคลียร์ก่อน
ตอบ เฮ้ย ตอบถูกได้ไงอ่ะ
รู้ดิ มา ออฟโรดมาเคลียร์ก่อน Little Mermaid ยังไงนะ
ผมเห็นตรงนู้นเหมือนแบบฟิล
อ๋อนี่เขาไม่เห็นตรงนู้น
เออ
อ๋ออ่ะคนแรกค่ะคนแรกให้ดูวิวัฒนาการกัปตันอเมริกา
ทุกคนลองโชว์ฮะหันหน้าไปโชว์พัฒนาการ
อ่ะ
อันแรกนี่คือสามเหลี่ยมทองคำเหรอครับอะไรเนี่ย
ดินแดนสามเหลี่ยมยังอยู่กับเราอยู่ <laughs> อันนี้กัปตันอเมริกาไงใช่ไหมคะ
เออ
โล่เขาบอกว่าอันนี้คือโล่ อันนี้ใส่หมวกแล้วอันนี้คือ Little Mermaid
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโชว์รูปหน่อยครับอันนี้คือกัปตันอเมริกาค่อยๆโตนะครับ
ใช่พี่ก็งงว่าอยู่ดีกัปตันอเมริกาภาพแรกมีแต่หัวกะโหลกมามีขาได้ไงวะ
แล้ว
เออ
Little Mermaid ก็คือค่อยๆไปเรื่อยๆจนได้ยินสุดท้ายได้ยินคำว่าอีโต้ เราก็แบบเอ๊ะ
เป็นการที่พัฒนาขึ้นฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งพัฒนาลง
ผมนึกว่าคนไอติมนะเนี่ย
แต่ว่า ต้าห์อู
มันดู
พัฒนาการของเขาแม้จะเป็นขนาดนี้แต่ใช้เวลาไปแค่29 วินาทีนะ
วันนี้ก็คงแพ้ผมแล้วแหละ
เมื่อกี้ใครบอกว่าไม่เคยแพ้
นี่เลยกดดันแล้ว
กดดันมากเลยอ่ะพี่บอกเลยว่ากดดันละตอนเนี้ย
กดดันแล้วฮะ
กดดันแล้ว
กดดันละงั้นขอเสียงปรบมือให้ทีมออฟโรดก่อนค่ะ
ฝั่งนี้เลยครับลงฝั่งนี้ได้เลย
เก่งมากเก่งมากขอบคุณนะครับพัฒนาการสำหรับกัปตันอเมริกาไม่งั้นไม่รู้นะครับ
ดูแต่ยูไทยถูกได้ไงว่าเป็น Little Mermaid
นั่นสิผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าผมถูกได้ยังไง มันก็ยากเหมือนกันนะ
อ่ะแล้วคือชื่อแรกเราถูกเลยอ่ะ
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาดูไม่แน่ต้าห์อู๋อาจจะเร็วกว่าก็ได้
เอาละ
พี่ว่าต้าอู๋จะใช้วิธีอะไรปะพ่นมาทุกเรื่องก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะต้องถูกสักเรื่องนึง
พี่มิน
เพราะว่าต้าอู๋มีเวลาต้องน้อยกว่า 29
อ่ะ เชิญทีมต้าห์อู๋ครับมา
เดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ไอรอนแมน1เลย
วินะ
คนไหนคือคนแรกฮะโอเคเรียงไปเลย
โอเค
เอาละ
ครับเรียงไปตรงกลางเลยนะฮะ
อันนี้เขาวางตัวกันเรียบร้อยเลยเพราะนั้นน่าจะเข้าใจกติกาหมดแล้วนะ
โอเค
โอเคเห็นตัวอย่างการเล่นแล้วเนาะ
คะสำหรับ
สู้ๆนะครับ
โอเคพี่แนะนำให้ง่ายว่าขีดเส้นไว้ก่อนนะคะเพื่อแบ่งเรื่อง
โอเค
เดี๋ยวให้กำลังใจก่อนได้ไหมฮะ
เนาะจะได้ดูง่าย
สู้ๆนะ
ต้าอู๋เขาอยากให้กำลังใจก่อน
ให้กำลังใจก่อนได้ไหมครับสู้ๆนะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เฮ้ย อุ้ย
เอาละคนแรกบอกว่า
จะว่าถูกไหมล่ะทีเนี้ย
กดดันละ
ต้าอู๋บอกว่าแฟนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่กำลังใจอันนี้กดดัน
อ๋อ แพ้ก็ไม่
มา
ทำได้
เป็นไร
ดูสิ
สนุกสนุกโอเคมา
อ่ะ
พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มอุ๊ยยากเหมือนกันนะ
โอ้
อย่าเพิ่งขำดิอย่าเพิ่งขำก็สิ
มาเร็ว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 
โห
ใจเย็น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ได้แน่ๆดูทรงแล้วเป็นศิลปะกันทุกคน
มีสองรูปนะคะมาอีกรูปหนึ่ง
เอาเร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
อีกเร็วเร็วเร็วอันนี้ได้แล้วเราไปเร็วไปเร็ว
ออฟโรดพี่ยังไม่ฟังออฟโรดเลย
อีก4 3 2 1หมดเวลา
หมดเวลาอ่ะเดี๋ยวตัวนะ
โอเค 1หันมาค่ะ 1 2 3ไปแล้วเร็ว
มา โอเคโชว์ได้เลย
เฮ้ยแต่อันแรกเขาใบ้ชัดมากเลยนะคะ
ตาย
อีกอันนึงแล้ว เฮ้ยจริงๆใบ้ชัดทั้งสองรูปเลยบอกเลยแต่เราต้องซ่อนไว้นะอย่าให้เห็นนะคะ
ถ้าไม่เห็นนะอ่ะโอเค
3 2 1 หมดเวลา
อ่ะ เรียบร้อย
เฮ้ยมีลุ้นนะทีมเนี้ยบอกเลยว่าเก่งมากเริ่ม
สู้ๆนะครับ
อุ้ยมีเขียนภาษาจีนด้วย
เฮ้ย นี่
เฮ้ยมีเขียนภาษาจีนด้วย ล้ำมาก
มันเราจะหมดเวลาแล้วมานี่เร็วมานี่เร็ว
ช่วยด้วย
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เอาละ
2 1
ก็เริ่มเพี้ยนพอสมควรแล้วเหมือนกัน
เราจะเห็นจนเป็นตุ๊กตา
อ่ะ 1 2 3 มา
ไป
บาร์บี้
ทางให้สองรูปเห็นนะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
นี่ไงอันแรกไส้อิ๋ว
มาเวล
ยังไงไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วอีกอันนึงอีกอันนึงอันนี้
แต่คนนี้พูดคำว่าอะไรวะ4 ครั้งละ
อ๋อ อันนี้ชัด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 มากหนึ่งหมดเวลา
อ่ะมา
ต่อค่ะ
ไปครับ
โอเค เริ่ม
ทำให้สองหนุ่มเห็นดิฮะ
โห อันนี้ชัดอีกอันนึงนะครับ
เฮ้ยเราพูดดิเราพูดไม่ได้
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ยังมีเวลาอยู่ค่ะจะแต่งเพิ่มไหม
อ่ะ
กับขนม
แต่งเพิ่มไหม
4 3 2 1หมด
ลา
เอ้ยอ่ะ
โอเค ต้าห์อู๋พร้อมนะ หนึ่งพวกเราห้ามพูดนะคะหนึ่งสองสามไปค่ะ
เออ
ข้าวเหนียวมูน
เฮ้ยดิสนีย์มาเวลเร็ว
อ๋อ
ดิสนีย์มาเวล
อลาดินครับ
อะไรที่ถูก อันเนี้ยมาเวล
Guardian of the Galaxy
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ยตาย Doctor Strange
เฮ้ยถูก
เฮ้ย
เฮ้ยเขาใบ้ เขาใบ้
ผมไม่เห็นอะไรเลยครับเมื่อกี้
อะไรวะ
ผม blinding light มากเลยครับ
จริงเหรอ เฮ้ยต้องถามต้าอู่ว่าต้องถามบอกเลยว่ายอมหรือเปล่า
เมื่อกี้เขาใบ้เหรอ
เขาใบ้อะโอ้ไม่เห็นได้ไหมครับ
ผมไม่เห็นเหมือนกันนี่
เอาไม่เห็นเหมือนกันด้วยโอ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้ไปว่าไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อเขาบอกว่า
บอกว่าไม่
Doctor Strange ไม่ใช่ไม่มีนะไปเห็นชัวร์ๆมีหันอยู่ด้านนี้
อ๋อ อ๋อ
โอเค
เขาไม่ค่อยใบ้อะครับเขาไม่ค่อยใบ้ ไม่ค่อยใบ้
โอ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่ต้องบอกว่าเร็วมากภาพแรกแต่ว่าจริงภาพมันแอบชัดด้วยแหละค่ะให้หันให้
อืม ใช่
ใช่แอบเหมือน
ดู
นะฮะ
ผ้าคลุมอยู่
อลาดินชัด แต่อันเนี้ยจริงๆอ่ะอยากให้ดูของ
อ่า
ไหนขอดูภาพแรกสิ
คนแรกอ่ะคนแรกชัดค่ะคนแรกชัดเอาลบไปแล้วมันเป็นลูกๆไอ้ที่เป็นแบบ
เป็นแบบลูกแก้ว
อ๋อ
ลูกแก้ว โอเค
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
13 วินาที
ยอดยอด
เก่งมาก
อ๋อของผม 21 ปะ
เร็วมากเร็วมากเร็วมากค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บตรงนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆก็เดี๋ยวคือ
ให้เก็บปอดก่อนนะครับ
จริงๆอ่ะทั้งสองทีมเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับน้องทั้งหมดนะคะแต่ว่าคนที่เป็นทีมที่ชนะค่ะเดี๋ยวเราจะมี
ว้า
collectible ซึ่งวันนี้ทุกคนได้ไปแล้วก็คือธาตุดินเดี๋ยวมีพิเศษนิดนึงก็คือมีลายเซ็นน้องๆไว้ให้ข้างหลังด้วยนะคะเป็นที่ระลึกนะคะ
โอ้ย สวยเลยครับ
โอเคค่ะ
อยากได้เนาะ
พี่บอลเขินอะไรอ่ะ
มีเท่านี้
โอเคแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันเลยครับเชิญครับ
เอาตรงกลางได้เลยครับแล้วเลือกขยับขึ้นมาข้างหน้าได้เลยครับ3 2ได้เลยครับด้านนี้อยู่จะได้ไม่
โอเค
อยู่ด้านนี้ได้เลยค่ะ โอเคมา ได้เลยค่ะ
โอเค 1 2 3
เออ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 
โอเค เรียบร้อยนะคะ
ช
โอเคู
ของรางวัลใช่ไหมครับ
พี่ต้อยขออีกช็อตหนึ่งนะ1 2 3โอเค โอเค1 2 3เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวลงด้านพี่แคนได้เลยนะคะโอเค
โอเคครับลงด้านนี้เลยครับโอเค ยินดีด้วยฮะ
มา เดี๋ยวลงด้านพี่แคนได้เลยครับลงด้านพี่แคนโอเค
มานี่ครับ